สวัสดีทุกท่านนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาติวในเรื่องของการเทียบผกผันหรือว่าคนวันงานนั่นเอง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลย เอกสารนะครับ ผมแปะไว้ที่เดิมนะครับ ก็คือด้านล่างของคลิปนะครับ โจทย์การเทียบผกผันหรือว่าคนวันงานนะครับ ก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับ หรือที่เรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง บัญญัติไตรยางศ์จะมี2ลักษณะนะครับ ก็คือส่วนตรงแล้วก็ส่วนกลับ ถ้าเกิดว่าไปพูดภาษาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเราจะงงกันนะครับ เพราะว่าโจทย์ส่วนใหญ่ก็เป็นโจทย์คนทำงานนี่แหละ ให้เราเทียบเอาเนาะ มักจะเจอข้อสอบลักษณะนี้ในภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป วันนี้มาเรียนโจทย์คนวันงานนะครับ ผมมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งมาฝากพวกเรานะครับ สูตรมีอยู่ว่าคนหนึ่งคูณวันหนึ่งส่วนด้วยงานหนึ่งเท่ากับคนสองคูณวันสองส่วนด้วยงานสองนี่คือโจทย์นะครับที่เราจะต้องจำเราไปดูการเทียบผกผันแบบธรรมดากันก่อน ที่เรามักจะเจอกัน การเทียบแบบธรรมดานะครับ ก็มีอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าตามตัวอย่างนะครับ สบู่6ก้อนราคา24บาท ถ้าสบู่แบบเดียวกัน8ก้อนจะต้องจ่ายเงินกี่บาท6ก้อน ราคา24บาท ถ้า1ก้อนล่ะ1ก้อนเท่ากับเท่าไหร่ เรานำ1ไปคูณ24นะครับนำ1ไปคูณ24 1คูณ24หารด้วย6ก็จะได้คำตอบนะครับ6 1 6 6 4 24หมายความว่าสบู่1ก้อนราคา4บาทนั่นเอง แต่โจทย์ถามว่า8ก้อน8ก้อน8ก้อน ราคาเท่าไหร่ เราก็เอา8นะครับ ไปคูณ4 8คูณ4เท่ากับ32บาท หมายความว่าถ้าเราซื้อสบู่8ก้อนจะต้องจ่ายเงิน32บาทนะครับ เพราะ1ก้อนตกอยู่ก้อนละ4บาท อันนี้คือการเทียบผกผันแบบธรรมดานั่นเองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ แบบธรรมดาอีกสักข้อหนึ่ง นี่คือแบบธรรมดาเหมือนกันนะครับ เห็นหรือเปล่า ใหญ่เกินไปนะครับประมาณนี้เนาะ โจทย์บอกว่า ข้าวสาร6ลิตร ใช้เลี้ยงคนงาน24คนใน1มื้อ ถ้ามีข้าวสาร3ลิตร จะเลี้ยงคนงานได้กี่คน6ลิตร เลี้ยงคนงานได้24คน ถ้า3ลิตรล่ะ เลี้ยงคนงานได้กี่คนนะครับนำ3ไปคูณ24แล้วก็หาร6 3คูณ24แล้วก็หารด้วย6ตัดทอนเลยครับ6 1 6 6 4 24นะครับ หมายความว่า ถ้ามีข้าวสาร3ลิตร จะเลี้ยงคนงานได้ทั้งหมด12คนนั่นเองนะครับนี่คือการเทียบแบบธรรมดาที่เราเคยเจอเคยเรียนสมัยประถมมัธยมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่โจทย์ที่เราจะเจอวันนี้นะครับโจทย์คนวันงาน แต่ก่อนผมก็ไม่รู้จักหรอกครับ จนไปเจอข้อสอบนะครับเทียบยังไงเนี่ยเทียบดูแล้วงงงมึนมึนนะครับหาคำตอบยากนะครับแท้ที่จริงแล้วมันเป็นบัญญัติไตรยางศ์ ที่เรียกว่าส่วนกลับนั่นเองเป็นยังไงนั้นมาดูตัวอย่างข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า คนงาน6คน สร้างศาลา1หลัง ใช้เวลา24วัน จึงจะเสร็จ ถ้าคนงาน8คนสร้างศาลา1หลัง จะเสร็จภายในกี่วันถ้าเราเทียบแบบปกตินะครับ ค่าของวันตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้น หมายความว่าผิดนะครับคือคน6คนเสร็จ24วันถ้าเอาคนงานมาเพิ่มอีก2คนเป็น8มันไม่เสร็จ24วันนะครับมันจะต้องเสร็จตั้งแต่23วัน22วันลงมาถูกต้องไหม นี่แหละครับคือสูตรของคนวันงานจะมาใช้ในข้อนี้ จำสูตรกันได้หรือเปล่าครับ สูตรมีอยู่ว่า คน1คูณ วัน1ส่วน งาน1เท่ากับ คน2คูณ วัน2ส่วน งาน2นั่นเอง เรามาหากันเลยครับ ใส่สีเขียวดีกว่าจะได้มีสีสัน คนหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คนหนึ่งเท่ากับ6ครับ แล้ววันหนึ่งล่ะ วันหนึ่งเท่ากับ24ครับ แล้วคน2ครับคน2คือ8ครับ และสิ่งที่ต้องหาก็คือวัน2ส่วนงานคือ มันคือศาลา1หลังเหมือนกันครับคือเลข1เราไม่ต้องใส่นะครับ มาแทนค่าเลยครับคน1เท่ากับ6ครับ6คูณวัน1วัน1เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ24คน2 8คูณวัน2 6คูณ24ได้เท่าไหร่ครับทำการคูณเลย6คูณ24ได้เท่าไหร่6คูณ24ตั้งเลยครับ24คูณ6 6 4 24ใส่4ทดหน้า2 6 2 12 13 14ได้เท่ากับ144 8คูณวัน2 8ซึ่งมันคูณอยู่ถูกต้องไหมครับ8มันคูณอยู่8มันคูณอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ8มันคูณอยู่ถูกต้องไหมย้ายข้างไปเป็นอะไรครับไปเป็นหารครับจะได้144ส่วน8เท่ากับวัน2วัน2คือสิ่งที่เราต้องหานะครับ8 144หาร8ได้เท่าไหร่ คิดสิครับ เครื่องคิดเลขมีไหม ไม่มีครับคิดกันตรงนี้เลย8 1 8ลบกันเหลือ6ดึงอะไรลงมาดึงอะไรลงมา ดึง4ลงมา ก็เป็น8อะไรได้64 8 8 64หมายความว่า วัน2เท่ากับ18นั่นเอง นะครับคิดแบบนี้นะครับนี่คือหลักการคิดก็คือคนงาน6คนสร้างศาลา1หลังนะครับใช้เวลา24วัน จากนั้น ถ้าเกิดคนงาน8คนจะใช้เวลาแค่18วันในการสร้างศาลาหลังนี้ให้เสร็จนะครับนี่แหละคือการเทียบผกผันแบบคนวันงานจำสูตรตัวนี้ให้ได้นะครับที่เราจะต้องใช้ในคืนนี้ก็คือคน1คูณวัน1ส่วนด้วย งาน1เท่ากับคน2คูณวัน2ส่วนด้วยงาน2นี่คือสูตรที่เราจะต้องใช้หากินในคืนนี้นะครับ เราไปลุยข้อสอบกันเลยนะครับ ลุยข้อสอบกันเลย ข้อ1นะครับ ข้อ1มีอยู่ว่า พนักงาน6คนช่วยกันทำงานเสร็จภายในเวลา4วัน หากพนักงาน8คนทำงานแบบเดียวกันจะเสร็จในเวลากี่วัน ลงมือทำเลยครับให้เวลาทำ30วินาที วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับเนาะทุกปีก็จะออกไปเล่นน้ำกันครับสาดน้ำกัน แก้ร้อนกันนะครับ แต่ติดสถานการณ์แบบนี้ อดเที่ยวกันเลยนะครับเลยต้องมานั่งติวกันอยู่ตรงนี้นะครับแก้เหงากันครับแก้เหงา สูตรนะครับสูตร คนหนึ่งคูณ วันหนึ่ง ส่วน งานหนึ่งเท่ากับ คนสองคูณ วันสองส่วนด้วย งานสองนะครับ ไปหาคนหนึ่งนะครับคนหนึ่งคืออะไร คนหนึ่งคือ6ครับ วันหนึ่งล่ะ วันหนึ่ง คือ4ครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเกี่ยวไหมครับไม่เกี่ยวนะครับ นั่นเป็นเพลงนะครับ แล้วคนสองล่ะ คนสองคือ8สิ่งที่ต้องหานะครับสิ่งที่ต้องหาก็คือ วันสอง ทำงานแบบเดียวกันนะครับก็คือ1นั่นเอง เรามาแทนค่ากันเลยนะครับ คนหนึ่งเท่ากับ6 6คูณ วันหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ4ครับ คนสองล่ะคนสอง8คูณ วันสอง มาต่อตรงนี้นะครับ6 4 24เท่ากับ8คูณ วันสอง8คูณอยู่ย้ายข้างไปเป็นหารนะครับ เท่ากับวันสอง8อะไร24ครับ8 3นั่นเอง8 3 24ตอบข้อไหนเอ่ยครับข้อแรกตอบข้อขอไข่นะครับคนที่ทำก่อนลองมาตรวจคำตอบดูครับถูกไหมครับถ้าถูกเอาไปเลย1คะแนน เริ่มได้ไหมครับเริ่มได้ไหมสูตรนี้ เริ่มได้กันแล้วนะครับ จำสูตรให้ขึ้นใจนะครับคน1คูณวัน1ส่วนด้วยงาน1เท่ากับคน2คูณวัน2ส่วนด้วยงาน2จำให้ขึ้นใจสูตรนี้ใช้หากินได้แน่นอนครับ ต่อเลยนะครับ ต่อไปข้อที่อ๋องนะครับข้อที่อ๋องข้อที่2นั่นเองนะครับ ข้อที่2ให้เวลาทำเหมือนเดิมครับ30วินาทีลงมือทำเลยครับ 30 วินาที ติ๊กตอก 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 หมดเวลานะครับ สูตรจำได้ไหมครับ สูตร คนหนึ่งคูณ วันหนึ่งส่วน งานหนึ่ง เท่ากับ คนสองคูณ วันสองส่วนด้วย งานสอง คนหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ คนหนึ่งเท่ากับ10ครับ วันหนึ่งล่ะ วันหนึ่ง20ครับ คนสองล่ะครับ คนสองเท่ากับ8ครับทำงานอย่างเดียวกัน หาวันสองอีกแล้วครับ ทำการเทียบ แทนค่าเลยนะครับ คนหนึ่ง10นั่นเอง คูณวันหนึ่งวันหนึ่ง20เท่ากับคนสองคนสอง8คูณ วันสอง10คูณ20ได้200ครับ200เท่ากับ8คูณ วันสอง8มันคูณอยู่นะครับย้ายข้างไปเป็นหาร200หารกับ8เท่ากับ วันสอง วันสองเท่ากับเท่าไหร่หาเลยครับ200นำ8ไปหาร8 2 16ลบกันเหลือ4ดึง0ลงมา8 5 40วัน2เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ25นั่นเองตอบข้อไหนเอ่ยตอบข้ององูนะครับถูกหรือเปล่าครับถ้าถูกเก่งมากครับตบมือให้กับตัวเองเลยนะครับ คล้ายๆนักเรียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับวันหนึ่งตบมือให้กับตัวเองเป็น 10-20 รอบนะครับให้คะแนนอยู่เรื่อยๆนะครับ คะแนนเยอะนะครับคะแนนมีเป็นร้อยนะครับแจกเรื่อยๆนะครับ ข้อ2ได้ไหมครับได้ไหมได้นะครับต่อไปข้อ3เลยนะครับ ข้อ3กันเลย ข้อ3ข้อ3ข้อ3โจทย์มีอยู่ว่า ทำพร้อมกันเลยนะครับ นักเรียน4คนทำงานเสร็จ ทำงานอย่างหนึ่งเสร็จภายใน7วันถ้านักเรียน10คนทำงาน5เท่าของงานเดิม เสร็จภายในกี่วันนั่นเองครับ ทวนสูตรนะครับ สูตรคือสิ่งที่ต้องจำนะครับ เป็นอาวุธของนักสอบทั้งหมดนะครับ ทุกคนเลย ถ้าจำสูตรไม่ได้นี่แย่นะครับ คนหนึ่งคูณ วันหนึ่งส่วนงานหนึ่งเท่ากับ คนสองคูณ วันสองส่วน งานสองครับ คนหนึ่งเท่ากับสี่ครับ คนหนึ่งเท่ากับสี่ ทำงานอย่างหนึ่งเสร็จนะครับ ภายใน7วัน นี่คืองานหนึ่งนะครับ งานหนึ่ง ก็มีหนึ่งอย่าง ภายใน7วัน 7วันคือวันหนึ่ง ต่อไป คนสองคือ10คนครับ ทำงาน5เท่าของงานเดิม งาน2จึงเป็น5ครับ และสิ่งที่ต้องหาก็คือวัน2อีกแล้วครับ ทำการแทนค่าเลยนะครับ คน1เท่ากับ4คูณวัน1วัน1เท่ากับเท่าไหร่วัน1เท่ากับ7ครับ ส่วนงาน1งาน1เท่ากับ1คน2คน2เท่ากับ10 10คูณ วัน2วัน2คือสิ่งที่ต้องหาครับ ส่วน งาน2งาน2คือ5ครับ จากนั้นทำการตัดทอนเลยนะครับ5 1 5 5 2 10มาต่อตรงนี้นะครับ ตัดให้ตัวเลขมันน้อยลงนะครับ เวลาเราทำการคูณทำการบวกทำการ ต่างๆนะครับ จะได้ง่ายขึ้น7 4ได้เท่าไหร่ครับ7 4 28ครับ28เท่ากับ2คูณ วัน2 2มันหารอยู่นะครับ ย้ายไปเป็นคูณ ขออภัยครับ2มันคูณอยู่ย้ายไปเป็นหาร โอ้ย เท่ากับวัน2นะครับ หมายความว่าวัน2เท่ากับ14นั่นเอง14ข้อไหน ข้อขอไข่นะครับ ตอบถูกเอาไปเลย1คะแนน การนะครับผมหวังว่านะ คนที่เข้ามาเรียนนะครับ เพื่อนที่เข้ามาเรียนจะเข้าใจจุดนี้ก็คือ2มันคูณอยู่ถูกต้องครับ ย้ายข้างไปเป็นหาร ถ้าหารอยู่ ย้ายข้างมาเป็นคูณ ถ้าบวกย้ายไปเป็นลบ ถ้าลบย้ายข้างมาเป็นบวกนะครับ อันนี้คือเรารู้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของสมการเนาะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ กลับไปติวใน คลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมได้ลงในเรื่องของสมการไว้นะครับ ก็เข้าไปเรียนได้นะครับ ก็จะมีการลุยโจทย์ข้อสอบแบบนี้แหละ 2-3 ข้อนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย นี่โฆษณาตัวเองนะครับ ต่อไป ข้อที่ E นะครับ ข้อที่ 4 <laughs> ขำๆนะครับขำๆเล่นมุกคนเดียวนะครับแก้เหงาแก้เหงา ข้อที่4นะครับ ให้เวลาทำ30 วินาที ระหว่างทำนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คระบบก่อนนะครับ โอเค พอได้ไหมครับโอ้ได้แน่นอนครับเก่งอยู่แล้ว สูตรจำได้นะครับโอเคเรามาลุยกันเลยครับ สูตร คนหนึ่งคูณ วันหนึ่ง ส่วน งานหนึ่งเท่ากับ คนสองคูณ วันสองส่วน งานสอง เราไปหากันเลยครับ คนหนึ่งคือ 6 คนครับ แล้ววันหนึ่งล่ะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะครับนั่นคือเพลงแล้วครับวันหนึ่งคือ12ครับแล้วงานหนึ่งล่ะ งานหนึ่งคือ3นั่นเอง ต่อไป คนสองล่ะ คนสองคือ10ครับ วันสองล่ะวันสองคือสิ่งที่เราต้องหาครับวันสอง แล้วงานสองล่ะงานสอง งานสองคือ5นะครับงานสอง มาเทียบกันเลยนะครับ แทนค่ากันเลย คนหนึ่งเท่ากับ6นะครับ คูณวันหนึ่งวันหนึ่งเท่ากับ12ส่วนด้วยงานหนึ่งงานหนึ่งเท่ากับ3คนสองคนสองคือ10วันสองคือสิ่งที่เราต้องหา ส่วนงานสองก็คือ5นะครับ ทำการตัดทอนได้ไหม ได้นะครับ5 1 5 5 2 10 3 1 3 3 4 12มาต่อตรงนี้มาต่อตรงนี้2คูณ4ขอไปครับ6คูณ4ยังนะครับยังไม่เบอร์นะครับ6คูณ4 6 4 24เท่ากับ2คูณวัน2 2มันคูณอยู่ย้ายข้างไปเป็นหาร24หาร2นะครับทำแบบนี้บ้างเดี๋ยวจะได้ไม่เบื่อครับหลายรูปแบบครับ เท่ากับวัน2วัน2เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย24หาร2เท่ากับ12นั่นเองตอบข้อไหนตอบข้อกอไก่นะครับตอบถูกเอาไปเลย1คะแนน หวังว่าที่สอนในวันนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ในอนาคตนะครับ ในเรื่องของการหา โจทย์ปัญหาของคนวันงานนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ เลยมาติวให้กับพวกเรา มาต่อในข้อสุดท้ายกันเลยนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่5นะครับ ข้อสุดท้ายในเรื่องของคนวันงาน ให้เวลาทำ1 นาที ก็สำหรับเพื่อนที่ยังดูงงๆนะครับ หรือไม่เข้าใจ ตรงไหนนะครับ ก็สามารถเข้ามา ชมคลิปนะครับ หรือเข้ามาติวย้อนหลังมาทวนได้นะครับ คลิปผมไม่ลบอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาลงให้กับพวกเรานะครับ ได้ศึกษาเนาะ หรือว่าเพื่อนคนไหนมีโจทย์ลักษณะแบบนี้ที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถ inbox นะครับ หรือติดต่อผมมาได้ ถ้าเกิดว่าผมพอจะช่วยได้นะครับ จะช่วยอย่างเต็มที่เลย เรามาช่วยกันนะครับ หาทางออกไปร่วมกัน เนาะ เราจะต้องพิชิตข้อสอบลักษณะนี้ให้ได้นะครับ เริ่มพูดเยอะแล้วนะครับต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายนะครับ สูตรจำได้ไหมสูตร คนหนึ่งคูณ วันหนึ่งส่วน งานหนึ่งเท่ากับ คนสองคูณ วันสองส่วน งานสอง นะครับ เรามาหากันคนหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ คนหนึ่งเท่ากับ7วันหนึ่งล่ะ วันหนึ่งเท่ากับ5นะครับ งานนี้น่าจะเป็นงานแบบเดียวกัน ต่อไปคนสอง คนสองเท่ากับ5และวันสองคือสิ่งที่เราต้องหานะครับ นักเรียนหญิง7คนทำงานเสร็จภายใน5วัน ถ้านักเรียนหญิง5คนจะทำงานเสร็จภายในกี่วัน ข้อนี้ถ้าให้ เดานะครับ มั่วๆก็มันต้องมากกว่า5นะครับ แต่เป็นกี่วันไม่รู้นะครับ มาแทนค่ากันเลยครับ คนหนึ่งเท่ากับ7คูณวันหนึ่งวันหนึ่งคือ5เท่ากับ คนสองคนสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ คนสองคือ5 5คูณวันสอง 7คูณ5ครับ7คูณ5ได้35เท่ากับ5คูณวัน2 35นะครับเอา5 5มันคูณอยู่ย้ายข้างไปเป็นหาร เท่ากับวัน2 5 1 5 5 7 35นะครับ วัน2จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่วัน2จึงมีค่าเท่ากับ7นะครับตอบข้อไหนตอบข้อขอไข่นั่นเองวันนี้ใครได้5คะแนนเต็มบ้างครับ ใครได้5คะแนนเต็มบ้างผมให้กับตัวเองหน่อยครับ โหสนุกอยู่คนเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ในเรื่องของการเทียบผกผันคนวันงาน หวังว่าคลิปดังกล่าวนะครับ จะมีประโยชน์กับพวกเรา มันมาศึกษามันมาเรียนรู้นะครับทบทวนได้เนาะ และมีอะไรก็ ฝากเข้ามาคอมเมนต์กับผมได้ครับติดต่อกับผมได้นะครับ ในช่องทางนี้เลยครับทั้งทาง Facebook ทั้งทาง LINE หรือทางช่อง YouTube นะครับ ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีรับฟังทุกปัญหา นะครับ สำหรับคืนนี้ เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย